ยินดีต้อนรับคณะกรรมการ การประเมินผลการพัฒนาตามข้อตกลง การประเมินผลการปฏิบัติงาน ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา วิทยาฐานะ ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ ด้วยความยินดียิ่งค่ะ กศน.อำเภอเมืองระนอง ตั้งอยู่ที่ สี่สิบแปด หมู่หนึ่ง ตำบลบางริ้น อำเภอเมือง จังหวัดระนอง ได้มีการจัดการเรียนการสอนการศึกษาขั้นพื้นฐาน ตั้งแต่ระดับประถมศึกษา มัธยมศึกษาตอนต้น และมัธยมศึกษาตอนปลาย มีการจัดกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่อง การศึกษาตามอัธยาศัย ที่ครอบคลุมทุกกลุ่มเป้าหมายในพื้นที่อำเภอเมืองระนอง นางสาววาสนาพรหมบางยวน ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเมืองระนอง วิทยาฐานะ ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ เข้ารับราชการครั้งแรกเมื่อวันที่ สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ตำแหน่งครูผู้ช่วย เข้ารับตำแหน่งผู้อำนวยการกศน.อำเภอเมืองระนอง เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จนถึงปัจจุบัน นางสาววาสนาพรหมบางยวน ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเมืองระนอง ได้มีการประชุมวางแผนการดำเนินงาน การจัดกิจกรรมของสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง และยังได้มีการให้สถานศึกษาจัดทำหลักสูตรของสถานศึกษา มีการอบรมการจัดทำแผนเชิงปฏิบัติการของกศน.อำเภอเมืองระนอง และได้มีการนิเทศติดตามผลการดำเนินงานต่างๆ มีการเป็นผู้นำทางวิชาการในการให้คำปรึกษาชี้แนะแนวทางให้กับสถานศึกษา ได้มีการดำเนินงานทางวิชาการได้อย่างมีประสิทธิภาพ ประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา เรื่อง การพัฒนาการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน สำหรับบุคคลที่ไม่มีสัญชาติไทย หรือไม่มีหลักฐานทางทะเบียนราษฎร์ กศน.อำเภอเมืองระนอง เนื่องด้วยจังหวัดระนอง เป็นจังหวัดที่มีพื้นที่ติดขอบชายแดน จึงทำให้มีแรงงานต่างด้าวในพื้นที่จำนวนมาก และอีกทั้งยังมีการเข้าเมืองอย่างผิดกฎหมาย จึงทำให้ไม่สามารถนำบุตรหลานเข้ารับการศึกษาภาคบังคับตามระบบการศึกษาได้ กศน.อำเภอเมืองระนอง ได้เล็งเห็นความสำคัญของการศึกษา จึงได้มีการร่วมมือกับองค์กรเอกชน จัดให้มีการส่งเสริมการศึกษาให้เท่าเทียมกัน ลดปัญหาการเหลื่อมล้ำทางสังคม ภายใต้คู่มือการดำเนินงานของการจัดการศึกษาสำหรับบุคคลที่ไม่มีสถานะทางทะเบียนราษฎร หรือไม่มีสัญชาติไทย ของสำนักงานกศน.กระทรวงศึกษาธิการ ซึ่งมีขั้นตอนการดำเนินงานดังต่อไปนี้ หนึ่ง มีการสำรวจความต้องการทางการศึกษา สอง จัดให้มีการประเมินการรู้ภาษาไทย ให้กับผู้เรียนที่ต้องการเข้ารับการศึกษา หากการประเมินไม่ผ่านเกณฑ์ ผู้เรียนจะต้องเข้ารับการรู้ภาษาไทยจำนวน สองร้อย ชั่วโมง ผู้ที่ผ่านเกณฑ์ เข้ารับการศึกษาตามระเบียบของกระทรวงศึกษาธิการ สาม จัดให้มีการส่งเสริมกิจกรรมพัฒนาคุณภาพชีวิต เพื่อเป็นการเพิ่มทักษะให้ผู้เรียน สามารถดำเนินชีวิตได้ในสังคมปัจจุบัน กศน.อำเภอเมืองระนอง ได้มีการจัดทำหลักสูตรสองภาษา เพื่อเป็นคู่มือการดำเนินงานให้กับครูผู้สอน และอีกทั้งยังเป็นคู่มือการเรียนให้กับผู้เรียน ได้มีความเข้าใจในเนื้อหามากยิ่งขึ้น กศน.อำเภอเมืองระนอง มุ่งมั่นตั้งใจ พัฒนางานวิชาการ ลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา